เอาใจคนที่จะเกษียณอายุราชการ
ครับ ครับผม
อีกสิ่งหนึ่ง item หนึ่งเนี่ยผมจะสังเกตว่า <laughs> การที่จะทำให้เราเนี่ยดูสุขภาพดีเป็นสาว
ครับ
ดูสวย ดูแข็งแรงดูหนุ่มตลอดเวลา
อืม
คือผมต้องเป็นสีดำ
อา
คราวนี้เนี่ยเขาก็จะไปซื้อผลิตภัณฑ์ย้อมผมเนาะเพื่อมาโกรกผมให้เป็นสีดำอยู่ตลอด
ครับผม อืม
แต่ถ้าเกิดคนที่สูงอายุเนี่ยเขาใช้เป็นสารเคมีกันบ่อยๆเนี่ย
ครับ โอ้
อาจจะเกิดอันตรายได้มีสารเคมีตกค้างเขาก็เลยพยายามที่จะหาสิ่งที่เป็นสมุนไพรสิ่งที่เป็นออร์แกนิก
อืม ครับ
ล่าสุดนี้เลยครับ ทางด้านของมหาวิทยาลัยนเรศวร เขาคิดค้นนวัตกรรมนะครับในเรื่องของการย้อมผมนะฮะที่สกัดนะครับมาจากใบสักได้ และเตรียมจะต่อยอดไปสู่เชิงพาณิชย์ด้วยครับ ที่อาคารศูนย์บริการเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารซิทคอมนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญศิลป์อาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้มีการแถลงผลงานวิจัยเรื่องเจลเปลี่ยนสีผมที่มีส่วนผสมของสารสกัดใบสักแห่งแรกของประเทศไทยครับ โดยระบุนะครับว่าตนพร้อมด้วยคณะวิจัยเนี่ยประกอบไปด้วย ทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงนันทกาโกรามา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหนึ่งฤทัยสุพรหมและนางสาวนันวดีติ๊บกาวินครับร่วมคิดค้นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เจลเปลี่ยนสีผม ที่มีส่วนผสมของสารสกัดใบสัก ได้รับการสนับสนุนทุนงานวิจัยจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และก็จะมีการต่อยอดนะครับในเชิงพาณิชย์กันด้วย ก็บอกว่าสักเนี่ยนะฮะเป็นไม้ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจมีมูลค่าสูง ในแต่ละปีจะมีใบสักที่ถูก ลิดทิ้งนะครับเป็นจำนวนมาก ในขั้นตอนของการดูแลต้นสักผู้วิจัยจึงมีแนวคิดที่จะนำใบสักมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ เนื่องจากใบสักครับมีรงควัตถุหรือสารสีให้สีจำนวนมากมายหลายชนิด ที่พบในปริมาณมากก็ได้แก่ฟลาโวนอยด์แอทราควิโนนนะครับที่ผ่านมาผู้วิจัยเนี่ยได้มีการพัฒนาสารสกัดสีจากใบสักจดเป็นอนุสิทธิบัตรสามฉบับครับ
อืม
ซึ่งมีกรรมวิธีในการสกัดที่แตกต่างกันไปนะทำให้สามารถได้สารสกัดสีจากใบสักที่มีสีสันหลากหลาย และก็ได้รับการนำมาสกัดสีจากใบสักนี้ มาผลิตเป็นผงสีหรือเม็ดสีพิกเมนต์เนี่ยนะครับใช้เทคนิคที่ทำให้ได้หลากสีมากยิ่งขึ้น เม็ดสีมีความคงทนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น สีของเส้นผมนะจึงเป็นการนำสารสกัดใบสักมาทดแทนสีสังเคราะห์ในการผลิตเปลี่ยนสีผมจดเป็นอนุสิทธิบัตรสองฉบับครับก็ได้แก่ผลิตภัณฑ์เจลเปลี่ยนสีผมและผลิตภัณฑ์ครีมนวดเปลี่ยนสีผมนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ ผลงานวิจัยและนวัตกรรมเหล่านี้นะครับแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของใบสักในการนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสีธรรมชาติ สามารถนำมาใช้ทดแทนสีสังเคราะห์ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้หลายชนิดนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่จัดทำขึ้นมาเนี่ยแม้สีจะไม่ได้ติดทนนานนะฮะเหมือนกับผลิตภัณฑ์จากสารเคมี แต่สามารถใช้สารสกัดสีนะฮะใบสักได้บ่อยๆ โดยไม่มีผลกระทบหรือว่าอันตรายใดๆครับ หากใช้เกินกว่า สิบ ครั้ง สีที่ได้จะค่อยๆเข้มขึ้น จนเป็นสีน้ำตาลดำธรรมชาตินะครับ หรือว่าตามพื้นสีเส้นผม เดิมตามธรรมชาติของผู้ใช้ผลผลิตนั่นเองนะฮะหรือว่าผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเน้นเป็นเด็กวัยรุ่นที่มี สีผมผ่านการฟอกสีผมเพื่อที่จะเปิดเกล็ดผมเอาไว้นะครับสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยเพื่อที่จะคืนธรรมชาติของสีผมแต่ไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการจะใช้ปกปิดสีผมขาวนะคุณผู้ชมอันนี้เน้นย้ำเลยหมายถึงว่าคนที่แบบเป็นผมขาวธรรมชาติอันนี้อาจจะอาจจะยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่นอกจากนี้เนี่ยการนำใบสักมาใช้นะครับยังสามารถช่วยลดปริมาณของเหลือทิ้งนะฮะทางการเกษตรและก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของใบสักได้อีกด้วยทั้งนี้ในในปัจจุบันนะครับผู้คนเนี่ยให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมและก็ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเทคโนโลยีและก็ผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่เกิดขึ้นมากมายนะครับเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นมีการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยรวมไปถึงมีการนำสีจากธรรมชาติครับมาทดแทนสีจากการสังเคราะห์เพื่อขึ้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างนะครับในหลายอุตสาหกรรมด้วยกันก็จะมีในเรื่องของนวัตกรรมผลิตเจลเปลี่ยนสีผมที่มีส่วนผสมของใบสกัดจากใบสักนี่แหละครับจึงมีความพร้อมต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ตามวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยนเรศวรนั่นเองนั่นก็คือมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมของผู้ประกอบการนะครับใครที่สนใจเนี่ยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญสิทธิ์ครับเบอร์โทรศัพท์
อืม อืม ๆ
ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หรือว่าอีกหนึ่งเบอร์นะครับฝากไว้ด้วยนั่นก็คือของคุณศิรินทิพย์อินทรภาสิทธิ์นะครับ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก สาม หก ห้า ศูนย์ นั่นเองแหละครับ
อา ครับ